สวัสดีครับผมอยู่กับผม doochepool นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร เอ็ม อาร์ รุ่นเก่า ที่ก็น่าจะรุ่นเดียวรุ่นเดียวๆกับซงจินอูที่เรารีวิวไปในคลิปที่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถึงจะเป็นรุ่นเก่า แต่ว่าความสามารถก็ยังเก่าอยู่นะครับผมนั่นก็คือตัวของ ชื่ออะไรนะ Lord Sombra นะครับผมหรือว่าซิดคาเกโร่เนาะจากเรื่อง อะไรอะจากเรื่องอะไรอะชาโดปะ <laughs> ผมก็จะไม่รู้เทพเงาอ่ะเออใช่ไหมนะผมโอเคเนาะตัวของ Lord Sombra หรือว่าตัวซิดคาเกโร่เนี่ยเป็นตัวละคร เอ็ม อาร์ ที่ craft ได้จากตู้นะครับผมแล้วก็ของวัตถุดิบเนี่ยหาได้จากด่านของมันเองแล้วโดยก็คือการที่เรากดไปที่ Warp Create Warp แล้วก็ Legend State นะครับผมเลื่อนไปลงไปข้างล่างจะมีนะผม Shadow Realm ตรงนี้เนาะที่จะ drop ไอ้พวกของสำหรับการ craft ตัวของซิดคาเกโร่นะครับโดยที่เรามาที่ตู้ เอ็ม อาร์ ตรงนี้ แล้วก็นี่ครับผมเลื่อนลงมานี่ฮะจะอยู่ตรงนี้เนาะ Lord Sombra ตรงนี้เลยนะครับผมของก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันก็หาไม่ยากแล้วของพวกนี้ โอเคนะครับผมไปมาดูกันที่ตัวของความสามารถของตัวซิดคาเกโร่นะครับตัวของซิดคาเกโร่เนี่ยมีความสามารถสกิลติดตัวก็คือตัวของ Resist แต่ว่าก่อนที่ก่อนที่จะเป็น Resist เนี่ยตอนอยู่ในเกมมันจะเป็น Rise เอ ที เค ก่อนจะเป็นความสามารถ Passive Rise เอ ที เค ตั้งแต่ร่างหนึ่งจนถึงร่างอัปเกรดแปดพออัปเกรดไม่ใช่ดิขอไปผมอัปเกรดเก้าอัปเกรดเก้าแล้วพอขึ้นอัปเกรดสิบปุ๊บจะกลายเป็น Resist นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปให้ดูในเกมกันอีกทีหนึ่งเนาะส่วนสกิลนะครับผมมีสกิลกดชื่อว่าเทพกาวนะครับโดยที่ไอเทพสกิลเทพกาวจะมีให้เลือกสามสกิลนั่นก็คือตัวของ Atomic แล้วก็ Recovery Atomic แล้วก็ Orange Atomic นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอธิบายกันในตัวของบททดลองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนในบททดลองเลยนะครับผม โอเคกลับมาในเกมแล้วนะครับนี่นะครับผมตัวของคิดคาเกโร่ตัวซีดเนาะตัวซีดคาเกโร่นี่นะผมสามารถวางได้แค่หนึ่งตัวนะครับต่อให้เราจะไม่ได้ใช้ buff The Hornet One เนาะอันนี้จะเป็น damage ตอนที่ผมอ่าไม่ได้เป็น leader แต่ว่ามี buff ของ The Hornet One นะครับผมโอเคอัปเกรดหนึ่งจะเป็นตี Circle เอ โอ อี นะครับผม วงก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะ และการโจมตีที่หกสิบหก cooldown การโจมตีอยู่ที่หกวิ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปเป็นอัปเกรดร่างอัปเกรดสี่นะครับก็ยังคงตีเป็น Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมเห็นไหมผม passive ยังเป็น Rise เอ ที เค อยู่นะนี่นะฮะ แล้วก็ระยะกลายเป็นเก้าสิบ cooldown การโจมตีอยู่ที่หกวินะครับผมต่อไปก็อัปเกรด เจ็ดนะครับการโจมตีจะเปลี่ยนเป็นโคลน เอ โอ อี นะครับผมก็คือทรงกวนนั่นแหละระยะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้า cooldown การโจมตีอยู่ที่เจ็ดวินะครับแล้วพอเราไปถึงอัปเกรดสิบปุ๊บเนี่ย passive จาก Rise เอ ที เค จะเปลี่ยนเป็น Resist นะครับผมก็คือต้านทาน stun อะไรต่างๆนี่แหละฮะแล้วก็การโจมตียังคงเป็นแบบโคน เอ โอ อี หรือว่ากลวยอยู่ดีนะครับแล้วก็ระยะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้า cooldown การโจมตีอยู่ที่เจ็ดวิแล้วก็ได้สกิลกดมานะครับผม พอเราอัพไปจนเต็มปุ๊บก็ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นนอกจากระยะที่เพิ่มขึ้นกับ damage ที่เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผมก็คือระยะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า cooldown การโจมตีอยู่ที่เจ็ดวิแล้วก็ skill เหมือนเดิมแล้วครับผมทีนี้ผมจะมาอธิบาย skill ของเทพกาวกันเนาะ โอเคนะผมเทพกาวจะมีทั้งหมดสาม skill ซึ่งก็คือ All Rank Atomic Recovery Atomic แล้วก็ Atomic เฉยๆนะครับเริ่มที่ Atomic เฉยๆเนาะ Atomic เฉยๆเนี่ยก็คือจะทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ยี่สิบห้าคูณกับพลังโจมตีของคิดนะครับผม ใส่ศัตรูในระยะการโจมตีทั้งวงนะ ก็คือถ้าสมมติว่าศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยโดน skill นี้กดไปอ่ะก็จะโดนไปเลยนะครับผมแต่ว่าจะใช้ skill นี้ได้ก็ต่อเมื่อคิดทำ damage ไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม นะครับผมก็คือเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงคำว่า total damage เนี่ย ต้องใช้ให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม ก่อนนะถึงจะสามารถกด skill นี้ได้นะครับผมส่วน skill นี้เนี่ย damage ขึ้นอยู่กับ ยี่สิบห้า คูณกับพลังโจมตีของตัวซิดคาเกโร่นะครับผม โอเคต่อไปตัวของ Recovery Atomic นะครับตัว skill นี้เป็นตัว skill heal บ้านนะครับผมก็คือจะ heal บ้านตามจำนวน damage ที่ตัวของซิดทำได้นะครับทั้งหมดเลยนะแต่ว่าหลังจากที่หลังจากที่ใช้ skill นี้ไปแล้วเนี่ยจะลด damage ที่ตัวของซิดทำได้เนี่ยลงครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีเงื่อนไขในการใช้งานก็คือซิดต้องทำ damage ไปอย่างน้อย สามร้อย เอ็ม นะครับ โอเคก็คือ ตัว skill นี้เนี่ยเป็น skill heal บ้านที่แรงมากๆ skill หนึ่งของตัวซิดคาเกโร่หรือว่าเทพเงาเลยเนื่องจากมัน heal ตามจำนวน damage ที่ตัวของซิดทำได้เนี่ยสมมติว่าซิดทำได้ไป ห้า บี อย่างเงี้ยพอกด skill นี้ไปเนี่ยปุ๊บมันก็มันก็จะ heal บ้าน ห้า บี เลยนะครับผมแล้วซิดเนี่ยจะจะสูญเสีย damage รวมไป สองจุดห้า บี แล้วเหลือแค่ สองจุดห้า บี นะครับก็คือลดลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะ โอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผม skill nuke มอนทั้ง map ก็คือ All Rank Atomic เนาะ skill นี้เนี่ยเราก็จะมักเห็นบ่อยๆใน map อื่นๆหรือว่าในเกมอื่นๆนะครับผมก็คือทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวในแผนที่นะครับผมเท่ากับ damage ที่ซิดทำได้ทั้งหมดนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเกิดตัวซิดเนี่ยทำ damage ไปแล้ว ห้า บี หรือว่า ห้าร้อย บี แล้วกด skill All Rank Atomic ไปเนี่ยปุ๊บ อ่าตัวซิดจะสูญเสีย damage ที่สะสมมาทั้งหมดแล้วก็ทำ damage ใส่มอนทั้งทุกตัวใน map นะครับผม ห้าร้อย บี ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเงื่อนเงื่อนไขในการใช้งานก็คือซิดต้องทำ damage ไปอย่างน้อย ห้าร้อย เอ็ม ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวของซิดคาเกโร่หรือว่าตัวเทพเงาเนาะเป็นตัวละคร nuke ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆต่อให้จะเป็นตัวเก่านะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการใช้ skill nuke อันเนี่ย มันค่อนข้างใช้ง่ายครับผมใช้ในการไต่หอได้แบบสบายๆเลยแล้วก็ ตัวของ skill heal บ้านที่สามารถพลิกแพลงได้ในตามสถานการณ์เนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ย All Rank Atomic ที่เป็น skill nuke มอนใหญ่นะครับผมแต่ว่าเอาไว้ใช้ในแบบพวกด่านนานๆนะผมใช้พวกด่านแบบด่านสิบ สิบ สิบ สิบเอ็ด wave อะไรพวกเนี้ยใช้ไม่ได้แน่นอนนะผมเพราะว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มหรือว่ายิ่งในหอเนี่ย skill นี้โดนแบนไปเลยนะครับผม แล้วผมขออภัยใช้ใช้ได้แน่นอนครับผมแต่ว่า คนจะถ้าแบบเอาไปสู้กับบอสในด่านแบบพวกบอสต่างๆที่เราจะแบบบอสเป็นสิบ สิบเอ็ด wave ใช่ไหมแล้วเราจะ nuke บอสอ่ะคนจะนิยมใช้เป็นเกรดโทมากกว่าตัวของซิดเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยมันทำ damage ตาม total damage ที่ซิดทำไปใช่ไหม ถ้าตัวซิดในใน map นั้นนะทำไม่ได้ไปแค่ร้อยสองสามร้อย M อย่างเงี้ย skill นี้ก็จะทำไปแค่สองสามร้อย M นะครับผมก็จะไม่แรงคนก็จะนิยมใช้ในตัวของเกโทมากกว่าในการระเบิดบอสนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวตัวของซิดคาเกโร่หรือว่า Lord Sombra หรือว่าที่รู้จักกันในนามของเทพเงาเนาะก็เป็นตัวละคร เอ็ม อาร์ เก่าที่ยังคงเก่งอยู่นะครับผมใครที่เป็นแฟนของตัวคิดคาเกโร่อยู่แล้วซิดคาเกโร่ผมจะพูดผิดเพราะว่ามันติดชื่อตัวของคิดที่มันเป็น เค ไอ ดี ใน map อะโอเคแล้วผมใครที่เป็นแฟนของตัวซิดคาเกโร่ก็สามารถมาทำไว้ได้นะครับหรือใครที่แบบหาตัวละคร nuke เริ่มต้นที่หาง่ายๆก็ตัวของซิดคาเกโร่ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม